อ่ะเบอร์สาม
เบอร์สามนะคะคำใบ้คือกินจุ
เออมึงตอบดิพิษอินแหลก สวัสดีครับผมและนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าทาย อ้าววันนี้ครับผมเช่นเคยตามชื่อคลิปวันนี้ทายอะไรกันดี
วันนี้เราจะมาทายตัวการ์ตูนจากเอกลักษณ์กัน
เอกลักษณ์เป็นยังไงอะที่ร้องเพลงเหรอ
อันไหนเอกชัยศรีวิชัย
ถึงจะกรี๊ดเลยเหรอ
น้องน้องไม่ได้กินมุกนะกินมึงนะโอเคค่อยด้วยเลยเอกลักษณ์เป็นยังไงอะยังไง
ในในแต่ละข้อค่ะจะมีทั้งหมดเจ็ดข้อย่อยให้พี่ๆช่วยกันเลือกว่าอยากเปิดข้อไหนก่อน
แล้วจะบอกลักษณะมางี้เหรอ
และถ้าใครรู้ตั้งแต่ข้อแรกข้อสองข้อสามสามารถตอบ
เช่นแบบผมสีน้ำเงิน
อ่า ไอ้
แฟรงกี้
ไม่ใช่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  ไม่ใช่
ซุปเปอร์ไซย่าร่างแปด
โคริโก
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมสีน้ำเงินผมสีไอ้
ไอ้
โดเรมอน
โรบอคอป
มันไม่มีผม
อ้าวมึงเห็นต้นถอดหมวกไอ้
หัวโล้น
หัวโล้น
รอบนี้บิ๊กจะเอาอีกไหมแบบว่าไม่ต้องเปิดแผ่นป้ายแล้วตอบเลย
เฮ้ยได้
ต้องต้องถามต้องถามลูกพี่ก่อน ว่าเขาเอาด้วยเปล่า
โมกุล
เอาไอ้แม่ง
โมกุลผิดค่ะ
พูดเท่าเต่า
ผิดค่ะ
ต่อไป
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราว่ากันน้อง
ไม่ไม่แต่แต่รอบนี้มันกว้างมันไม่ได้บอกว่าการ์ตูนเรื่องอะไรมันแบบมึงจะเลือกพระเอกไม่ได้ไงตอนนั้นมันเป็นโงกุลมึงก็เลือกแต่เอ
อโงกุลรัว
มันเบอร์วะมันแบบ
กว้างมาก
ทั่วเลยทุกการ์ตูน
ใช่การ์ตูน
มั่นใจเลยไหมว่าการ์ตูนทุกอันเนี่ยพวกพี่รู้จักกันหมด
รู้จัก
โอเควันนั้น
ง่ายง่ายทีเนี้ย
เฮ้ยหน้าจอสวยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้หน้าจอมีระวิบระแวบระวับ
ระวิบระแวบเลยเหรอ
มีปุ่มเหมือนในเกมนะปุ่มเริ่ม
ใช่มีเลย
อ้าวกูกูไปตรงไหน
กูก็อยากยิ้มให้
มึงมองอะไรกัน
อ้าวมึงลองพูดอะไรกูมองก็ได้อ่ะเห็นกูมองแล้วพูดอะไรก็รู้เลยกูไม่มองควาย
ยังไม่ชอบคนมองหน้า
เออกูอยากมองหน้าคุยด้วยมองหน้า
เวลาพูดแต่ทีน้องข้างหลัง อย่างเงี้ย
เป็นอะไรวะรถเบรกแตกกันเหรอ
พร้อมนะคะสามสองหนึ่งข้อไหนดีครับ
อุ้ย
ไอ้แท้นะจัดเลย
มาแท้นะ
เปิดมาเปิดมาคนละเจ็ดคนข้อเจ็ด
เออ
ข้อเจ็ดนะคะข้อเจ็ดราชาโจรสลัด
โกดีโรเจอร์
โอ้ย
โกดีโรเจอร์นะคะเป็นคำตอบที่ผิดครับพี่วุฒิ
ลูฟี่
ลูฟี่ถูก
มันยังไม่เป็นราชาโจรสลัด
ลูฟี่ยังไม่ได้เป็นราชาโจรสลัด
ไม่มึงต้องดูคำถามให้หมด
ต้องเปิดให้หมด
เออ
เป็นผู้ชายใส่หมวกฟาง
ไม่ถ้างั้นข้อเจ็ดก็โกหก
โกหกว่าอะไร
ลูฟี่ยังไม่ได้เป็นราชาโจรสลัด
มันจะเป็นไงมันจะเป็นไงมันจะเป็นไง
อยากเป็น
ก็บอกว่าจะดิ
นั่นแหละนั่นแหละข้อมูลมันต้องเปิดให้ครบเป็นหลอก
เออเฮ้ยเกมนี้ข้อมูลต้องของจริง
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
โวยวายโวยวายเลยโวยวายเลย
ผิดก็ผิดไปดิเออยอมรับไปต้องข้ามไปดิ
คุยเองคุยเอง
ข้ามไปแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้ทีมงานไอ้
ทีมงานเยอะ
โกหกกูอ่ะ
ทีมงานเยอะกว่าสู้มันได้เว้ยเฮ้ยสู้มันได้เว้ย
พูดงี้เราพูดงี้แม่งเราเอากันหมดเลยทีนี้ แล้วได้ไหมเนี่ยสรุป
ง่ายง่าย
พี่อูได้
อูได้ไงอูตอบลูฟี่ไง
อ๋อโอเคโอเค
ได้คะแนนไปเท่าไหร่เปิดป้ายเดียว
หนึ่งคะแนน
จริงเหรอ
หนึ่งคะแนน
เอาคะแนนมา
จะเปิดกี่ป้ายก็หนึ่งคะแนน
ข้อละหนึ่งคะแนน
ก็ถ้าตอบได้ก่อนก็ได้คะแนน
อ๋อ
ต่อให้จะเปิดครบทุกป้ายยังไงก็ตอบได้ก่อนคนที่เร็วที่สุด
เออโอ้คุณนึกว่าจะเฟ้อซะแล้ว
ข้อสองนะคะไปข้อสองสามสองหนึ่งเริ่มจากข้อไหนดี
ข้อสี่
ข้อสี่นะคะข้อสี่คำใบ้คือเปิดตูด
เฮียมีนั่นนะมีกบเคโลนะไอ้รู้ว่ามีกบเคโล
กบเคโลอะไรเปิดตูดไม่มี
กูตอบกบเคโล
กบเคโลผิด
ไอ้เฮียมันมีอยู่ตอนนึงแม่งเปิดตูด
มันมีตัวเดียว
มีกบเคโล
มันไม่มีตูดด้วยซ้
ข้อ อีกข้ออีกข้อชัวร์
อีกข้ออีกข้ออีกข้อ
ห้า
ห้านะคะคำใบ้คือเสื้อสีแดง
โอ้โหมีผู้
มีผู้เปิดตูดเหรอ
มีผู้แม่งสิเปิดตูด
มันไม่ใส่เกงใน
ใช่ไม่ใส่
มีผู้ไม่ใส่เกงใน
มึงเคยดูไม่ได้อ้วน
มีผู้
มีผู้
ผิดฮะ
โอ้
โอ้ไอ้ไอ้ชิโนสุเกะ
โอ้ยเด็กเนี่ย
จัง
ชิโนสุเกะชินจังไง
ชินจังฮะถูกต้อง
โอ้ยเฮีย
โอ้รู้ได้ไงวะ
เปิดตูดอ่ะกูนึกว่าหมีภูกูตอบไอ้ดิวแล้วไอ้
มึงเปิดตูดนะ
เออกูเต้นเปิดตูด
มึงใส่เสื้อขาว
ใช่ไงกูเลยไม่ตอบ
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งข้อไหนฮะ
สองไหมสองไหม
นั่นเลือกเลย
สอง
ป้องทำไมมึงมึงมีสิทธิ์เลือกคนแรกตลอด
เออทำไมมึงต้องเลือก
ฮะเสียงเป็นเรื่องหนา
กูเปิดแม่นมาสองป้ายแล้วเว้ยเราไปแล้วก็เปิดตูด
กูตอบเคโล
มึงไม่คำนวณเองอะเอาเบอร์สองเบอร์สอง
มันต้องมีสิทธิ์เลือกด้วยว่ะ
เบอร์สองเบอร์สอง
คาร์บอนบอกไอ้วุฒิบอกไอ้วุฒิเลือกแล้วกันนึง
เออเลือกไป อาวุธเบอร์สองเลือกเบอร์สอง
เอางี้เอางี้ใครที่ทายถูกรอบเนี้ยรอบหน้าเป็นคนเลือกก่อน
โอเคงั้นอู๊ดเลย
จริงเลย
วุฒิเบอร์สองเลย
เบอร์สอง
อู๊ด เชื่อมันนะ
ตามใจมัน
ไอ้ชิบหาย
อ่ะฮะเบอร์สองคำใบ้คือสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน
เยอะชิบหายเลย
ตอบได้ครั้งเดียวปะ
กว้างมาก
กว้าง
ลองตีตีโอบเข้ามาดิ
ถ้าสมมติถ้าสมมติคนที่ตอบไปแล้วก็ตอบไม่ได้แล้ว
ตอบไม่ได้แล้ว
ตีโอบเข้ามาสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนมีอะไรบ้าง
อีทีสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน
การ์ตูนเปล่า
ก็เคโล
เป็นเทนผิดฮะ
เฮ้ยรีบรีบ
ตอบเขากำลังคุยกันอยู่
รีบเอเลี่ยนมันเป็นคน
คุยคุย
ก็มันแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาด
แม่งมีอะไรบ้างวะ
เราคุยประชุมงานเราประชุมงาน
มีไอ้ด็อกเตอร์กับไอ้เด็กคนนั้นน่ะชื่ออะไรนะ
เล็กแอนมอร์ตี้
เล็กมอร์ตี้ก็มีเอเลี่ยนนะ หรือเอเลี่ยนตัวนี้จะคือ
เคโลโล
เฮ้ยสมัครดูเหรอ
กูแหละเอเลี่ยนอะไร กูชอบมุกนี้ที่สุด กูชอบมุกนี้ที่สุดแล้วเวลาแกล้งเพื่อนแล้วเพื่อนหันหน้ามองแล้วกูมั้ง
ไอ้ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
เปิดเปิด
เมื่อกี้สองแล้วต่อไป
สี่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 
ไอ้อาร์มอาร์มเลือกดิอาร์ม
ไอ้นี่มันชอบพูดด้วย
ไอ้อาร์มเลือกดิ
อยู่เฉยมั่งไอ้อ้วน
เออไอ้อาร์มเลือกดิ
เอาสี่เอาสี่
มึงอีกคนนึงไปตามใจมัน
เชื่อเชื่อเพื่อน
คำใบ้คือขาหน้าสี่ขา
ไอ้สมุสมุไรพเนจร
อะไรแม่งมึงสิมีเอเลี่ยนอีก
ผมไม่รู้เลยว่ะ
เออ
ต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิดดิ
เออต้องเปิดดิไม่ไม่รู้เลย
บิ๊กบิ๊กเลือกเบอร์เจ็ดนะเบอร์เจ็ด
บิ๊ก
เอาเบอร์เบอร์เจ็ด
อ่า
เบอร์เจ็ดฮะคำใบ้คือขนสีน้ำเงิน
ขาหน้าสี่ขา
พี่ปกค่ะ
โดเรมอน
ผิดค่ะ พี่อู๊ด
สติ๊ด
สติ๊ดถูกต้อง
อโลฮาไอ้ อ๋อมันแงกออกมาได้แล้วก็หุบเข้าไปได้
ร่างเดิมๆมันมีสี่
ไอ้ยู
มันไม่พอใจกูปะวะ
ก็คุยด้วยแล้วก็ถูกไงเขาไม่รู้
ก็ตอนแรกมึงบอกเขามองหน้ามึงเขาไม่พยายามไม่มอง
ไม่มองไงแต่อยากอยากคุยด้วย
มองเหมือนเดิมดีแล้ว
โอเค
อันนี้ไม่ปกติแล้ว มันไม่ปกติอ่ะ
ใครถือว่าอุ๊ดเหรอ
ข้อไหนดีฮะ
อุ้ยอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยสาม
เบอร์หนึ่งเลยอุ๊ด
ไอ้ผู้ชายถูกสามเลย
เออเบอร์หนึ่งมาเลยอุ๊ดเบอร์หนึ่งมาเลย
แมวอันนี้ดีกว่า
เบอร์หนึ่งนะฮะ
แล้วไม่เอาหา
คำใบ้แรกนะฮะคืออวกาศ
โอ้โหเฮ้ยเอาเลยเหรอ
ลิก
ลิกแอนด์มอร์ตี้ผิดฮะ
อวกาศเลยอ่ะ
ผมก็น่าตอบนะอวกาศ
มีชื่ออยู่ในหัวชื่อหนึ่ง
อยากเล่นต่ออ่ะ
อวกาศ
แต่บางเธอเคยเห็นว่าอวกาศอ่ะยังยังคิดว่าโลกแบนอยู่เลยไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ โบราณมาก
โอ้โห
มึงอยู่สุดขอบโลกกูก็เดินไปถีบหน้ามึงได้ไอ้
เอาหนึ่งแล้วไปสองเลย
สองนะฮะเป็นผู้ชาย
ดาวดาวเลยบัตรไลเยีย
บัตรละเอียดนะคะเป็นคำตอบที่ถูก
ความว่างเลยเหรอ
เออจริงใช่
ไอ้
อวกาศ
เฮ้ยขอขอขอต่อ
บัตรไลเยีย
ขอฟังขอฟังคำแรกต่อหน่อย
เออ
คำใบ้ต่อไปนะคะเป็นของเล่นฮะแล้วก็สู่ความเวิ้ง
โอ้โหจบเลยอันนี้เฉลยเออไม่ต้องใบ้หรอก
ถ้าเลือกเลขถูก
โอ้โห
ความว่าไก่โพสต์มาพบกับบัสไลเยีย
มีเฉาก๊วยอยู่ในรองเท้าบู
อันนั้นงูอันนั้นอันนั้นเพื่อนมันอีกขโมย
มีงูอยู่รองเท้า
มีงูอยู่ในบูธจันอะไรเนี่ย
ส่วนอะไรวะสู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้นส่วนฉันก็เนียดไงโซโอนาด
เนี่ยไอ้เหี้ยก็ติดมั่วไปตลอด ไปโปเกมอนซะละไปแก๊งล็อกเก็ตซะละ
เออเออต้องบอกงี้
ขอเรื่อง
เออ
เลือกข้อไหนดีฮะ
อุ้ยเหรอ
เดินเดินเดินเบอร์ห้าเบอร์ห้าไปเบอร์
เอา
เบอร์ห้าบ้างเหรอเบอร์ห้า
เออเอา
ให้ห้าให้ห้า
ป้องไอ้ป้องไอ้กูได้เลือกเองบ้างเอาเบอร์ห้า
โอ้ยเหมือนกันเลย ป้องมุกนี้อีกแล้วนะ
เบอร์ห้าเบอร์ห้ามา
เบอร์ห้านะคำใบ้คือนักเดินทางค้นพบเส้นทาง
นักเดิน
ตอบเลยดอลล่า The Explorer
ดอลลาร์นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ใคร
เด็กผู้หญิงถือกระเป๋าเห็นกระเป๋า
ไม่แต่แต่แต่ถ้าถูกอ่ะกูจะบอกว่ากูไม่รู้จัก
ดังจะตายดังในเด็กสี่ห้าขวบ
การ์ตูนที่ดัง
ในเด็กสี่ห้าขวบ
จริงจริง
ที่บอกว่าอะไรนะ
อันไหนคือต้นไม้
ป่าไหม
เออกระเป๋า backpack open backpack
Open backpack
ใครเห็นหมาป่าให้พูดว่าสไปเปอร์ โอ้ยมึงก็ขำเกิน
ตลก
เส้นตื้นเหรอ
เอาเลขอะไรตะวันตะวันตะวันบ่อยดิ้วเรื่องไหนบ่อยดิ้วเรื่องบ่อยดิ้วเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้
เจ็ด
เจ็ดนะฮะคำใบ้ของเจ็ดก็คือหมู่เกาะ
หมูกรอบ
นักเดินทางก็โมเส้นทาง
โมอาน่า
เป็นคำตอบที่ถูก
เฮ้ยดูน้อยมันดูน้อย
โมฮาน่าแห่ง
หลีกทางหลีกทาง
เพลงมันเพลงมันจริง
ๆไอ้นิ้วไอ้นิ้วเคยแต่งตัวเป็นคนนั้นด้วย
เอ
งานอะไรนะงานอะไร
งานบวชบวชพิซา
เออแต่งตัวเป็นไอ้ตัว
เมาอี
เมาอีเมาอี
เมาอีไปดูป่ะ
โมฮาน่าแห่งโมชนุยรู้จักเหรอ
แต่รู้จักรู้จักเห็นโปสเตอร์อะไรแต่ไม่เคยดู
เออเหมือน The Rock The Rock
อ่า
หน้าเหมือนไอ้ดีมน้องอ่ะ
โอ้ยเสียการ์ตูนหมดอีก
นี่เราไม่ได้ตีกันเลยนะเราจะเลิกตีกันแล้วเหรอ
เออไม่ตีเลย
ข้าผิดอะไรหรือท่านพี่
ใครตอบได้เมื่อกี้
ถามไม่ตีกัน
ผมตอบได้ครับผม
ไอ้ปองตอบได้มามามาเออสองสามไปเออเอ๊ะแปลกๆว่าวะ
แปลกแปลกแปลก
แปลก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 
แปลกๆว่าปอง
น่าจะเดี๋ยวอีกข้อต่อไปค่อยๆนึกออกแล้วกัน
เลขอะไรครับ
ใครตอบได้ป้อง
ป้อง
เราไม่อยากเลือกอ่ะ
เลือกมาทุกข้อเลย
อ่ะเบอร์สาม
เบอร์สามนะคะคำใบ้คือกินจุ
เอามึงตอบดิพินอินแหลก
แล้วไม่ตอบเองด้วยนะ
การ์ตูน
ให้เพื่อนตอบด้วย
อ๋อเออ intro เข้ามันเป็นการ์ตูน
อ่า
ตอบก็โง่แล้ว
เออกูขอลองตอบเลยโทริโกะ
โทริโกะผิดนะ
เบอร์นี้ดิ
เอาเลขอะไรดีครับ
ห้า
หมายเลขห้านะคะคำใบ้คือทำอาหารแปลก
ๆหลิงเหมาสิงเหรอ
ยอดคู่ใดมังกร
โจทิงฉือ
โจอิงเนี่ยเมื่อกี้โจอิงโจอิง
โจอิงหือ
โจทิงฉือ
ลองดู
ยูกิฮิระโนโซมะ
ผิดฮะ
เฮ้ยอุ๊ดแล้วก็ตอบ
จอมจอมมันบู
จอมมันบูนะฮะผิดฮะ
เออมันกินคนเลยนะ
จอมจอมมันบูทำอาหารแปลกๆด้วยเหรอ
อ๋อแต่ตัวเอกไม่เกี่ยวกับตัวร้ายตัวโกงเลย
เปิดนะแต่เปิดข้อต่อไปก็ไม่ได้มีผลคะแนนลดเลยนะ
ใช่อ่ะเปิดดิ
ได้เปิดได้
เบอร์เลขสอง
เบอร์สองนะฮะ
เลขสองเว้ย
น่ารักสดใส
โอ้โหยาก
อะไรนะของเบอร์หนึ่งที่
เฮ้ยเบอร์สองเบอร์สอง
ก็เบอร์เบอร์เปิดได้
เปิดเลยเหรอ
ก็มันไม่มีผลอะไร
อ่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะคะอ้วน
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะดังๆทำไมวะ
คิดรอน้ำหาอะไร
เรียกชาวเดอร์
ชาวเดอร์นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ใครอ่ะ
มันการ์ตูนในช่อง
ม่วงอ่ะ
ไหนมาดูดิ
กินได้อีกกินได้อีกอ่ะ
รู้ไหมชาวเดอร์กินได้อีกอ่ะ
ชาวเดอร์
ใจผมแตกสลายหมดแล้วพวกมึงอ่ะ
โอ้ยไม่เคยดู
ไม่เคยดูเลย
นี่อยู่ในบูมแมลง
บอลแล้วไหนเลยนะไม่เคยดูหนังกับบอลนะ
เคยดู
บ้านไม่มี ยู บี ซี ไง
เคยดู
ใช่แต่ก่อนนะ
ไม่มีนะ
เคยดูเคยดู
บีซี
เคยดูเคยดูเคยดู
บ้านมีทีวีหรือเปล่า
เคยดูเคยดูเคยดู
ไม่เคยเห็นแล้ว
เคยดูเคยดูเคยดู
ก็เชื่ออะไรอีก
แต่งเพลง
เลขอะไรครับพี่ปกป้อง
ข้อเจ็ดต้องข้อเจ็ด
คำใบ้คือเสื้อโปโลสีเหลือง
กูรู้เลย
อะไรอ่ะ
ตอบดิ
ดอกไม่เอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนจะถามก่อน
โชว์เหนือด้วย
เสื้อโปโลคือเสื้อโปโลเหรอ
บอกกูรู้เลยยกมือแล้ว
ไม่รู้กูกูผิดกูผิดไงเอาชัวร์ไง
เสื้อโปโลสีเหลือง
เฮ้ยอุดคิดว่าใครวะ
มีคนเดียวมีคนเดียว
ไซตามะมันใช่สีเหลืองนะ
โนบิตะ
เอ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ทำไมกูมองข้ามไปวะ
ทำไมยังไม่นึกถึงมันวะ
ไอ้นึกออกอะไร
แต่เรื่องไซไฟ
ทำไมไม่นึกถึงมันวะ
ใส่อยู่ชุดเดียวด้วยดิ
จริงๆอ่ะเกมแบบนี้ต้องลดคะแนนนะเหมือนเปิดเปิดแผ่นป้ายอ่ะ
ใช่
ไม่งั้นอย่างนี้ก็เปิดได้หมดเลยก็จบ
ใช่
ใช่เปิดเล่นได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือเป็นข้อข้อข้อเรียกไปก็เจ็ดช่องโวอ่าเรียกว่าจะได้
ออกมาได้
พี่มีเลขอะไรดีคะ
หนึ่งไปเลยอ่ะ
หนึ่งนะฮะคำใบ้คือสัตว์ประจำตัวเป็นกบครับผมพี่สวัสดิ์
นารูโตะ
ลอนวิน
เขาเป็นนารูโตะไม่รู้แล้ว
เออนารูโตะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ย
มากูชนะกูได้ตี โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเอาจริงเขาเอาจริง
ดูเน่
ได้
ตั้งใจหลังจากนี้จะตั้งใจ
เดี๋ยวนี้ก็หู
ตั้งใจด้วย
สามสองหนึ่งพี่สบอลเลขอะไรครับ
หก
หกนะฮะแปลงร่าง
โอ้ย
เยอะ
ไม่ใช่สปอนแน่สปอนไม่เคยแปลงเลย
ไอ้อู๊ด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 ไม่เคยแปลงร่าง
ไอ้ไม่ไอ้อุ๊ดไม่แปลงข้างล่างข้างบนเลย
เออมึงกับมั่ว
โจทย์มาไม่แปลงตอบพี่อู๊ดเลยนะใช่ไหม
เยอะแปลงร่างเยอะว่ะ
ขออีกขออีก
เยอะจัด
ขออีกขออีกเจ็ดไปเจ็ด
กว้างเกิน
เจ็ดนะฮะคำใบ้คือรถบ้านครับผมพี่ป๋อง
เบนเทนดิสัน
ต้องเป็นเทนแล้วล่ะ
เป็นเทนดิสันเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ทำไมกูไม่ดูอ่ะ
รถบ้านอ่ะ
กูก็ไม่ได้ดู
ไม่ดู คนมีลูกอะดู
กูก็ไม่ได้ดูอ่ะเบนเทนเออ
ต้องไปหัดดูซะแล้วมันนาฬิกามันเปลี่ยนตัวได้ใช่ไหม
ใช่หมุนเสร็จแล้ว
เบนเทนเนี่ยเนื้อเรื่องมันคืออะไร
เนื้อเรื่องคือมันเป็นอันนี้เว้ยเขาเรียกว่าออมิทิกนาฬิกามันอยู่ที่ต่างดาวแล้วแม่ง
ตกลงมา
ตกลงที่โลกและไอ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 เด็กเบนเทนนั่นน่ะแม่งเสือกโซนมันไปแคมป์กับปู่มันกับพี่สาวมันไปไอ้นี่ไปโดนนาฬิกาดูดเข้ามือแล้วก็แปลงร่างได้
แกะไม่ออก
ทีนี้ก็มีพวกจะมาเอานาฬิกา
พอแล้ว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 
แล้วพอไอ้นั้นแม่งมาผมตกใจตื่นเต้นเลย
รู้แล้วรู้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
พี่ปกป้องเลขอะไรครับ
เลขสาม
เลขสามนะฮะแว่นตา
โคนัน
ถูกปะ
โคนันนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไปนั่งไปนั่งมึงไปนั่งมึงไปนั่ง
มึงเชื่อป่ะ
แรกทำไม
ว่าทุกคนสรรเสริญมึงบ้าง
รู้ว่าใช่เหมือนกัน
อะไรจะมีแว่นอีกอ่ะ
เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก
เออมาดิ
เมื่
กี้ข้ออะไรนะ
เมื่อกี้ข้อสามค่ะ
ข้อหกข้อหกอ่ะหก
ผู้ร้ายผู้ร้ายในที่นี้อาจจะหมายถึงเนื้อเรื่องของเขาไม่ได้หมายถึงเขาก็ได้นะหมายถึงว่าเกี่ยวกับอะไรที่
เกี่ยวกับผู้ร้าย
โคตรคนนั้นนะ
กูยังคิดว่าโคนันอยู่เลยเนี่ย
ต่อเลยต่อเลยหนึ่ง
ผมสั้น
โอ้โหไม่ได้อะไรเลย
เบอร์สองต่อเลย
เบอร์สองนะคะกระโปรงสีแดง
กระโปรง
พี่อีทโปงลางเหรอ
มันเป็นผู้ร้ายไงเลย
ใช่กระโปรงสีแดงการ์ตูน
กูรู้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 แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วรู้เลยรู้เลย
เออรู้แต่ตอบไปแล้วไอ้กระซิบบอกกูดิ ตอบครับ ข้อสี่ต่อเลย
ข้อสี่ตอบเป็นผู้หญิง
โอ้โห
ครับผมพี่ปกป้อง
เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนผิดฮะ
คนดูหรือเปล่าคนดูหรือเปล่ากูนะ
เออ
แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ตอบจำชื่อเขาไม่ได้เลยแต่ตอบชื่อเรื่องได้ป่ะ
ไม่ได้แล้วพี่มินตอบไปแล้ว
ยังไม่ได้ตอบ
ไม่ตอบ
ไอ้นี่เมื่อกี้ล้อเล่น เอลเอลหาอูตอบ
คนนี้ เนี่ยลองทำปากกล้องดูดิจริงเปล่า
ผมว่าไม่ใช่
ไอ้นี่ติดมั่วแล้ว
เฮ้ยเราเปิดอีกไหมเปิดอีกไหม
เปิดอีกเปิดอีก
เปิดอีกสองแผ่นสุดท้ายอ่ะเอาอะไรเหลือห้ากับเจ็ด
ห้า
เอาเจ็ดเจ็ด
เจ็ดนะฮะกลุ่มมีสี่คนหมาหนึ่งตัว
โอ้โห
กูรู้เลยกูรู้เลย
มีสี่คนหมาหนึ่งตัว
ใช่รู้เลย
ใคร
เรื่องอะไรใคร
โอ้เกิล
ผิดฮะ
ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ไอ้ของกับมีสาม
รู้เลยรู้เลย
ภาคดูผิดภาค
ต้องใส่แว่นด้วย
สี่คนหมาหนึ่ง
รู้เลยรู้เลย
แล้วใส่แว่นกระโปรงสั้น
ป้องรู้จริง
รู้เลยรู้เลย
ตอบดิตอบดิ
ถือว่าถ้า
ตอบไปแล้วดิ
ผมสั้น
สั้น
กระโปรงแดงกูจำไม่ได้จริงกูมั่วอาเนีย
อาเนียผิดฮะ
กูไปดูหรือเปล่า
กูเห็นมันมีหมาเหมือนกัน
กูไปดู
เออว่ะ
ไม่รู้
ชื่อใคร
อุ้ยชื่อนะเราบอกชื่อ
ชื่อเอมม่า
เอมม่า
เอมม่าผิดฮะ
เฮ้ยเวลว่า
ชื่อเวลมาก
พี่ยังไม่ได้ตอบพี่ยังไม่ได้ตอบ
พี่ก็ยังไม่ได้ตอบเหรอ
ใช่เวลมา
ถูกต้อง
เฮ้ยคะแนนปี
ปากพ่อยพวกมึงอ่ะ
ไอ้วะ
เฮ้ยแต่ว่ากูคิดชื่อเรื่องออกไง
พี่มีเลือกฮะเลขอะไรครับ
หนึ่ง
หนึ่งนะครับสีเขียว
ไอ้อาร์ม
ไม่ใช่ไม่เสื้อ
ครับผม
กบเคโล
กบเคโลผิดฮะ
กูเชียร์ให้แล้ว
ตาเดียวตาเดียว
ไม่ไอ้
กูยังไม่มีคะแนนเลย
สีเขียวมันอ่ะมันกบเคโลคนละเรื่องเปล่าอ่ะจะเคโลโล
เดี๋ยวฮาร์ดเขียวปื้ดเลย
ผิดฮะ
เอาเอาต่อเลยข้อสองไหมข้อสอง
ตาเดียว
นั่นไง
มันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรวะ
กูรู้กูรู้กูไม่รู้ชื่ออะไร
ไม้วาซาสกิ
ไมวาซาสกิถูกต้อง
Monsters Inc เหรอ
ไอหลอนฮาไม่
Monsters Inc Monsters Inc
Monsters Inc
ไม่รู้จัก
กูไม่รู้จัก
ไม่รู้จักชื่อมันไงจำไม่ได้
เจ็บปะเนี่ย
ที่ตดน้ำ
รู้จักยัง
พูดอะไรพูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักกี้ไง
เออ
เออ
ไม่ยินอะไรวิ่งไปหมดเลย
พี่มินเลขอะไรดีคะ
หนึ่ง
หนึ่งนะฮะเด็กผู้หญิง
โอ้ยกู
นี่ถูกเรื่อง
ตอบเลยที่กูพูดอะตอบเลย
เอานิ้วจิ้มขี้ตอบเลย
เออเป็นไปได้จริง
กูยังไม่มีคะแนนเลยนะเว้ย
ตอบพี่จะได้มีคะแนนไง
อาราเล่
อาราเล่ถูกต้อง ถูกต้อง
สุดยอดมึงคือเพื่อนรักกูตลอดไป
เป็นอย่างหวานทำไมมึงไม่ตอบเองเลยมันมีหลายเรื่องไง
ไอ้ข้าวอ่ะตั้งใจตัดไอ้นี่ออก
เซเลอร์มูนก็ใช่
สุดท้ายจุงจุงจุงมาส่ง
ถ้ากูโยกเบี้ยกูจะตอบมารุโกะด้วย
แล้วขอขอคำไปเพิ่มหน่อย
คำใบ้ต่อไปนะไล่ลงมาเลยคือผมสีม่วงแว่นตาเอียมสีน้ำเงินหมวกมีปีกพลังมหาศาลแล้วก็ล่าเริง
โอ้โห
แต่ถ้าเอี้ยมสีน้ำเงินมาอาราเล่แน่
ใช่
สุดยอดสุดยอด
กายจะตัดคู่แข่งนี้
ไอ้มาช่วยเฉยเลย
จากศัตรูกลายเป็นมิตร
ไอ้บอกเขาบอกเขาจะรักมึงตลอดไป
พี่ดิวได้เลือกฮะ
ไม่สูญแล้วไม่สูญแล้วห้า
เลขห้านะคำใบ้คือเมียว
โอ้โหโดเรมอน
โดเรมอนนะคะเป็นคำตอบที่ผิดฮะ
โดเรมอนเป็นหุ่นยนต์นี่
เนียนเนียน
โปเกมอน
เออว่ะ
เนียน
เนียน
เหมียวนะหนูพูดว่าเมียว
เอาตอบยัง
ก็เนี้ยเนี้ยก็เป็นแมวไง
มึงดิ
ไม่เอาอ่ะ เปิดดิ
เซเลอร์มูน
เออมันมีแมวใช่
เซเลอร์มูนนะเป็นคำตอบที่ผิดฮะ
เปิดดิเปิดดิ
ไม่ไม่เอาเอานี่ก่อน
เอาไม่เอาด้วย
มันไม่เสียอะไร
เปิดเลยเปิดเลยเลขสาม
คะแนนไม่ได้ลด
สามสาม
เลขสามนะคะตัวผู้
แมวตัวผู้
พี่รอนครับ
กาฟิล
ผิดฮะ
ท่านบิวท่านบิวในดราก้อนบอล
เหมียวสีส้ม
สีส้มเหรอ
เอ้ยสีอะไรนะ
ไม่มีสี
อ้วน
ตัวตอบว่าทำบิวนะฮะผิดฮะ
ตอนนี้มีแค่เหมียวและตัวผู้
โดเรมอนก็ไม่ใช่
มึงเอาสีส้มตรงไหน
ไม่รู้กูพูด
เออมึงมึงเอาส้มอ้วนจากไหน
กูพูดกาฟิลกูส้ม
แมวแมวพันดาบ
ชื่ออะไรนะบู
พุทอินบูทพุทอินบูท
ไอ้ไอ้ที่อยู่ในไอ้นั่นนะ
พุทอินบูท
เออ
ใช่ใช่แน่ใช่แน่
พุทอินบูนะผิดฮะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะฮะเป็นสัตว์
ไม่ได้อะไร
มีประโยชน์ไอ้บ้อง
ไม่ได้อะไรเลยสองต่อเลย
คำใบ้ที่สองคือแม่บ้านเห็นแค่ต่ำกว่าคอ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ชัดแล้ว
ไอ้
ทอม
ทอม
ทอมทอมแอนเจอรี่ทอม
ชัดแล้วไอ้เหี้ย
มีเรื่องเดียวเท่านั้นมากเลยนะทำไมเปิดเบอร์สองแต่แรกวะไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ
พี่มีนเริ่มฮะ
หนึ่ง
หนึ่งนะฮะเป็นเพื่อนกับสัตว์
อ่ะลองก่อนเปิดเลยทาซาน
ทาซานผิดครับ
โคตรชัดเลยอ่ะ
มันเลี้ยงมาเลยนะ
โคตรชัดเลย
สโนไวท์ก็ใช่นะ
หมายถึงว่าไอ้คำตอบชัดอะนะ
กิน
ไอ้เหี้ยที่ก็ชงเลย
ทาซานไอ้เถาวันบูด
ป่าโลกชื้นไหน
เจอจังหวะซานเข้าไป
คนเขาเชื่อผมแล้วนะพี่อู๊ดเนี่ยอำทุกเทปเลย
เปิดอีกท่านไหม
เปิดเปิดเปิดสองสอง
เบอร์สองนะฮะผมสั้นหน้าม้า
สโนไวท์
ผิดฮะ
เมาคลี
เมาคีผิดฮะ
เอาอีกไปดิไม่รู้เลยแคบ
ตอนนี้ตอนนี้เปิดอะไรไปบ้างแล้วหนึ่งสองอะสามเลย
สามนะฮะเสื้อสีชมพู
ใครตอบก็ตอบไอ้เหี้ยคิดไม่ออกว่ะ
เอาอีกเปิดอีก
ผมยาวผมยาว
สี่
ข้อสี่นะฮะกระเป๋าเป้
ก็ไอ้ตัวนั้นเหรอ
ดอลลาร์
ภาษาอังกฤษอะ
เออเอาเอาดอลลาร์
ดอลลาร์นะคะพี่บิ๊กเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไม่อยากบอก
ไม่ตอบ
ไม่ตอบอ่ะมึงมึงรู้เหรอ
ไม่รู้ชื่อ
เออเหมือนเราเคยเล่นไปแล้วไงนึกว่าหลุดไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะโอเคฮะมาสรุปคะแนนวันนี้กันนะฮะวันนี้นะมีคนทำไม่ได้เลยคนเดียวก็คือพี่อาร์ม
รู้มึงได้เหรอพี่อาร์มแชมป์เก่าด้วย
ทำไมกูเดินกูเดินเมื่อยจังวะรู้สึกรู้สึกว่าเองเดินไม่เมื่อยไงไม่รู้
ได้เยอะมากอะ
แต่มันวัดไม่ได้เพราะมันมีอีกทั้งปีมันอาจจะมันอาจจะแรงไปก็ได้
เขาจะไม่ได้ตอนเฟ้อๆอะ
คะแนนเยอะๆเดี๋ยวก็เอาอุ้ยต่อเราต่อไปต้องเอาโหมดไอ้นี่เลยอนิเมะไปเลย
ญี่ปุ่นไปเลยเหรอ
เอออนิเมะอย่างเดียวเลย
เจ้าหญิง
อันนี้ก็ได้แต่ถ้าเอาคะแนนเดี๋ยวให้มันสนุกหน่อยอ่ะไม่งั้นอันนี้ก็เปิดได้เลย
ใช่ไม่งั้นมันเปิดได้ทั้งเจ็ดก็คะแนนเท่าเดิมอาจจะแบบว่า
เจ็ดเจ็ดคะแนน
อาจจะแบบห้าคะแนนเปิดปุ๊บลดทีละหนึ่งแต่ว่าสามใบสุดท้ายอ่ะเปิดได้แต่เหลือหนึ่งคะแนนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
ตอนนี้คนที่ดูอยู่กำลังพิมพ์แล้วเว้ยมันทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
เออ
รู้ เปลี่ยนเองแก
ไอ้ครั้งแรกเว้ย
มีอะไรใหม่มาเยอะมากไม่อยากพูดแล้วกูได้สูงคะแนนพูดเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันถ้าชอบคิดอย่างนี้เออซื้อช่วยซื้อช่วยซื้อช่วย
เสื้อสวยๆอ่ะ
นิ่งนิ่งนิ่งแกะนิ่งนิ่งนิ่งแกะนิ่งนิ่งนิ่งแกะ
เป็นคนตาย ติดทองแดง ซื้อสวยหาซื้อได้ที่โอฮานาช็อปนะครับ
ไปซื้อเลย
โอฮาน่าติ๊กต็อกก็ปีไปไปเบิ้งได้
ไปเบิ้งได้
ไปแล่ได้
คนใต้บอกไปเบิ่ง
ไปแล่ได้ใน ติ๊กต็อก นะแล้วก็จักรวาลโอฮานามีให้ติดตามอีกมากมายเลยพี่น้องเออสำหรับป้านี่นะขอขอล่าไปก่อน
โอ้ยตอนนั้นเมโลดี้เพี้ยนเพี้ยน
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างไอ้ดิวพูดสำเนียงใต้เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างคิดถึงไหม
คิดคิดถึงอ๋ออะไรนะ
เฮ้ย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 หนีหนีหนี
ไหนโอ๊ย
แม่งเอาจริงด้วย
อยู่ดีก็หันมา อะไรวะ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเขาท่าดิ